เล่นอะไรกันนะ มันจะไปยากอะไร มาเช้งมาแข่งกัน แข่งสอยขนมด้วยตะเกียบ ใครแพ้โดนถีบหน้า จับเวลา สามสิบ วิห้ามใช้มือ
อย่ามาทำปัญหาเดียว พูดเรื่องนี้ไม่รู้ มันจะได้ทั้งอันแล้ววะล็อก
ใครบอกง่ายวะ
อืม
อืมอืม
กิน ต่อเวลาบาดเจ็บ มันยากมากเลยนะ มันยากมากเลยนะ แล้วนี่กูต้องโดนตีนทีจริงเหรอ อืมกูรู้เทคนิคแล้วเออรัก
สามอันกับหนึ่งอัน โดนถีบหน้า
โอ๊ย เจ็บ ยืมมือลูกรังแก